ทางคณะสงฆ์อำเภอเมืองสงขลาครับเขาได้มีการสอบนักธรรมชั้นตรีสนามหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามสอบวัดแหลมทรายอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาได้มีการสอบนักธรรมชั้นตรีสนามหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคณะสงฆ์อำเภอเมืองสงขลาระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ตุลาคม ซึ่งจัดสอบพร้อมกันทั่วประเทศสำหรับจังหวัดสงขลามีพระภิกษุสามเณรเข้าสอบรวม สองร้อย รูปจาก สามสิบ วัดและ หก ที่พักสงฆ์ทั้งนี้การศึกษาพระธรรมวินัยในช่วงเข้าพรรษาจัดเป็นกิจสำคัญโดยพระสงฆ์ที่อุปสมบททุกรูปแม้จะใช้เวลาเพียง สาม เดือนก็ต้องศึกษาพระธรรมวินัยเพิ่มเติมโดยพระธรรมวินัยจะถูกจัดเป็นหลักสูตรพระธรรมชั้นต่างๆแล้วก็จะมีการสอบวัดความรู้พระปริยัติธรรมในช่วงออกพรรษาหรือการสอบธรรมสนามหลวงสำหรับนักธรรมชั้นตรีเป็นการสอบพระนวกะหรือพระบวชใหม่
พระครูวิรัตธรรมโชติเจ้าคณะอำเภอเมืองสงขลากล่าวว่าเพื่อให้ผู้ที่มาบวชในช่วงเข้าพรรษาได้ตั้งใจศึกษาหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์อำเภอเมืองสงขลาจึงกำหนดให้มีการสอบนักธรรมชั้นตรีขึ้นโดยได้รับการสนับสนุนอำนวยความสะดวกจากคณะสงฆ์ญาติโยมพุทธบริษัทผู้มีจิตศรัทธาถวายเครื่องดื่มและน้ำประปาขอไปครับน้ำปานะตามกำลังศรัทธาทั้งนี้เพื่อให้ผู้ที่มาบวชใหม่ได้ตั้งใจเรียนรู้และทำคำสอนของพระพุทธศาสนาและยังสามารถต่อยอดสอบเป็นนักธรรมชั้นโท นักธรรมชั้นเอก จนถึงชั้นปริญญาเก้าประโยคนะครับขณะเดียวกันยังสามารถเรียนควบคู่กับทางโลกไปด้วยทั้งระดับทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกและหากลาสิกขาไปแล้วนะครับก็สามารถนำความรู้ไปใช้ ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับ